มาดูหกร้อยธรรมดาเนาะ
ครับ
สั่งผ่าน
หกร้อย
หกร้อยธรรมดาที่หน้าตายก่อนนั้นนี้มันบ่สิได้ขูดมั้งไดสั่งผ่าน
ครับ นี่ผมเลื่อยขูดนี่รอยเลื่อยเห็นไหม
ถากก่อนบ่ อู้อันนี้นะ
เลื่อยลันดาเนี่ย เลื่อยมือนี่
เลื่อยมือขูดออกเลยนะ
ขูดเปลือกมันให้มันเป็นแผลนะ
เออ
แล้วก็ทาน้ำมัก
สูตรสองของอาจารย์ต้น
แม่น
สุดยอดแล้วผสมอัน ปุ๋ยเคมีคือเก่าเอ้ย
ตัวนี้ผสมปุ๋ยอินทรีย์ของไอ้อรุณสวัสดิ์ครับ
บัวบอกยี่ห้อไปเลยผสมปุ๋ยเคมีน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นผสมปุ๋ยเคมีของอรุณสวัสดิ์บ่
ปุ๋ยอินทรีย์
เอ้ยบ่ผิด <laughs> ขอโทษหลายๆปุ๋ย
ครับ
เอ็น ซี ของอรุณสวัสดิ์
ปุ๋ยผง
เป็นผงผงดำๆเลยบ่ช่างผาด
เป็นผงออกสีน้ำตาลคืออันนี้นะครับ
โอ้ผสม
คือผิวเปลือกไม้นี่
ผสมมัน น้ำหมักครึ่งหนึ่งน้ำเปล่าครึ่งหนึ่งแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์สักครึ่งหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นผงนะตีไว้หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เพิ่งกรีดเมื่อเช้านี่บ่
แม่นครับ
เอามากรีดลองเบิ่งอีกก็ได้เอา ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
ขูดเอาเนาะขูดเอาบางๆ
อืม ขูดเอาบางๆนะถ้วย หนึ่งจุดห้าบ่หรือหรือสอง
ไว้รีด แม่น รีดเครื่องครับ
ลิตรครึ่ง ที่ให้ดูเนี่ยมาดูความมหัศจรรย์เลย ว่า เอาอะไรถากนะ จำไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ผมเอาเลื่อย
เอาเลื่อย
เอาเลื่อยมาถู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 เลยฟันเลื่อยนะ
ปาดเลื่อยเลื่อยลันดาบ่เอ้ย
เลื่อย
เลื่อยบ่ผิดเลื่อยยัง
เลื่อยนั้นเลื่อยเลื่อยไอ้นี่แม่เลื่อยที่มันมันมันสั่นประมาณนี้นะ
เลื่อยมือเขาเนี่ย เลื่อยมือเขานี่บ่
แม่นครับ
กึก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 มันง่ายดีเนาะ
ฟันหยาบๆอ่ะ ครับ นี่รอยรอยที่มันเป็นแขวเลื่อยเหรอ
เลื่อยเลื่อย
นี่นี่รอยแขวเลื่อยสุด
เออแค่เลื่อย
ครับ
เอียงเอียงอะไรก็ว่าไป
ครับ แค่มันเป็นแผลสดซื่อๆอาจารย์
บางคนเขาก็เอาเสียมเซาะ
โอ้เสียมันคุมน้ำหนักบ่ได้
โอ้นี่เนี่ยความรู้ดี
ครับ
คันเลื่อยมันคุมน้ำหนักได้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยางหน้าตายที่บ่มีน้ำยางเลยเนาะ
แม่มันมันบ่สุดหนานี่
นี่เปลือกอืม
ผมก็เลยถากมันออก
มันสร้างเปลือกใหม่ได้ไหม
มันน่าจะมีแล้วนี่
เจาะมึงดู ข้างในสร้างใหม่ ข้างในลึกๆมีปะ หั่น ไหลโจกๆจากอันยางหน้าตายได้นี่ นี่
แม่นครับ
นี่เปลือกสร้างเปลือกใหม่เห็นปะ หกร้อยธรรมดา ไม่ใช่หกร้อยยอดดำ สวนนี้บ่มีหกร้อยยอดดำใครอยู่ สวนอาจารย์หกร้อยยอดดำ แต่ถ้าปลูกไปแล้วก็ ก็ต้องดูแล
ปลูกไปแล้วปลูกไปแล้วมันบ่ออกบ่
มัน
ผมผมบ่มี
เป็นพันธุ์ที่ห่วยที่สุด
บ่
พันหกร้อยยอดดำแท้ๆเนี่ยคือแบบมันจะไม่ค่อยมีน้ำ แต่ก็อาศัยนี่แหละอาศัยน้ำมักสู้เอาแต่ถือว่าบางคนเขาก็โค่นเลยหกร้อยยอดดำ
เสียเวลาบ่เขาว่า
เสียเวลา
บางคนก็ว่าให้รอให้อายุมันหลายๆก่อน
อืม อืม ขนาดแถวนี้บ่มีน้ำยางเลยเนาะแต่ก่อนเนาะ
บ่มีครับ
ไปเบิ่งอันสุดหน้าเนี่ยก็บ่มี
อันนี้หน้าแรกมัน
อืม นี่เจาะมันก็มาแล้วเนี่ยน้ำยาง โอ้คักเนาะ ด่านปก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 อยู่ กรีดมื้อเช้านี่เนาะโอ้น้ำยางคือเหนียวหนืดแท้สัมผัส
ครับ
เอาน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นผสม ปุ๋ยหมักแล้วก็ขูดเสร็จแม่นบ่
ครับ
ทวนเพื่อ เอฟ ซี เขาบางขูดเสร็จแล้วก็ผสมน้ำเปล่านำ แล้วก็ผสมอันน้ำหมัก
ผสม ผสมปุ๋ยกับน้ำเปล่ากับน้ำหมัก
แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ทาทาทา
ทาใช้แปรงทาเลย
ใช้แปรงทาเลย
ใช้มือก็ได้ มือละเลงเลย
คันขยันก็ใช้มือ
ครับ
โอ้นี่ บ่กี่เดือน
ถ้ามาเติมมาทาบ่อยๆแฮ่งดี
อืม
มาขูดใหม่ทาใหม่เรื่อย
นี่มันก็สุดยอดแล้วเนี่ย
ๆจักสองสามเดือนมาทามาขูด
โอ้เป็นเงิดเนาะ
ครับ
คืนมาได้เสย
สองห้าหนึ่งก็ขึ้น ขึ้นหลายอยู่เดะอาจารย์ไปเบิ่งบ่
สองเงินขึ้นหลายเออเดี๋ยวจะไปเบิ่งเบิ่งอันหกร้อยตัวนี้ก่อนนะ พาด เบิ่งไกลๆจักหน่อยก่อน พูดนะ เบิ่งน้ำมันเปลือกแตก แต่ว่ามันอ้วนนะมันอ้วนมันก็เลยปีแตกออกพ่นน้ำหมักใส่ปุ๋ยเคมีน้ำหละ ต้องสองอย่างควบคู่กันเด้ เอฟ ซี เอ้ย มันอ้วนทรงมันอ้วนเนาะ โอ้คักคักคัก ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ